ค่อยๆชัดเจนขึ้น
ให้ได้วิมุตติในสมัย คำว่าวิมุตตินี่เป็นสาธารณะ พระคุณเจ้าจะบวชเก่าบวชใหม่ หรือเจ้าทั้งหลายเป็นหญิงเป็นชาย อุบาสกอุบาสิกา ถึงเหล่าเทพเทวดาที่โสตทิพย์แห่งฟังอยู่ ก็ได้เช่นเดียวกัน เขาก็จะรู้ว่าทิพย์ของเขาเนี่ยมันไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ไม่ยั่งยืน อาจจะคิดว่าเวลายาวหลายแสนหลายล้านปี มหาพรหมยิ่งยาวกว่านั้นเป็นมหากัป ก็ต้องเคลื่อนที่ต้องไม่เที่ยงไตรลักษณ์ทั้งหมด ก็จะวางลงปลงได้ ก็จะได้วิมุตติเหมือนกัน วิมุตติทิพย์ แต่มนุษย์น้อยทั้งหลายต้องได้วิมุตติดิบก่อนนะ คือเมื่อเราพิจารณาถึงข้อดีเยอะ เราจะไม่โลภ ไม่รัก ไม่หลง ไม่โกรธ ไม่ชัง เพราะทุกคนต้องตายแล้วไง มีก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ให้ทานไปแจกจ่ายไป ตั้งใจเมตตา รีบเร่งละอารมณ์ในใจกิเลสในใจตนให้มันเบาบางจางคลายไป เครื่องชี้วัดก็คือคุณธรรม 3 ข้อ เห็นว่าตัวตนไม่มีตัวตนของเขาจริง เป็นแค่สมมุติประกอบส่วนกันขึ้น ทั้งเราและเขา เป็นธาตุ เป็นรูปเป็นนามก็ได้ เห็นว่าศีลนี่คือความดี 100 ข้อ 1,000 ข้อเนี่ยหล่อหลอมรวมในจิต จิตดี จิตใสใจสะอาดเอี่ยมอ่องผ่องใส ใจดีสีงามไปได้ทั้งสามโลก การสมาทานคือการเริ่มต้นที่ดี จะศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 227 เมื่อเริ่มต้นดีรักษาให้ดี ก็จะถึงที่สุดแห่งความดี พระธรรมของพระศาสดาไม่มีความลังเลสงสัย พระศาสดารู้ชัดแจ่มแจ้งแล้วแสดงแล้ว จงเดินตามอย่างอาจหาญชาญชัยแกล้วกล้าและก็ร่าเริงเถิดจะเกิดผลอนุโมทนา